โอเคครับผมวันนี้ครับต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ครับมากลับมาอยู่ผมช่อง Home Sick กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้ครับเราก็มาอยู่กันในเกม Tomorrow กันอีกครั้งนะครับผม ซึ่งวันนี้ครับผมก็จะไปทำการล่าสัตว์เหมือนเดิมนะครับผมมาทำการล่าสัตว์กันอีกนะครับผมแต่ว่าวันนี้ครับผมก็จะเอาอุปกรณ์ใหม่ของผมไปครับผมก็คืออุปกรณ์ล่าสัตว์อันนี้ครับ นี่ผมธนูแล้วผมจะเอาไปล่ากวางครับแล้วก็ อันนี้ครับผมเหมือนเป็นแท่งกระดูกอะไรสักอย่างครับผม ซึ่งผมรู้แล้วครับว่าจะเอาอะไรจัดการกับกวางที่มันชอบวิ่งหนีครับผมก็จะเอาธนูแล้วผมในการเอาไปล่ากวางครับผมแล้วก็ ถ้าเจอหมูครับผมก็จะเอาไอ้นี่ไปจัดการกับหมูครับผมเพราะว่า เหมือนมันเป็นอุปกรณ์ในการล่าหมูครับผมทุบหมู3ทีตายเลยครับผมแต่ว่า กวางนี่น่าจะทีเดียวนะเพราะว่ามันแบบผมเคยนะว่า เคยเอาไปไล่ทุบกวางผมกวางทีเดียวตายครับผมธนูนี่ก็น่าจะทีเดียวตายครับ โอเคผมก็จะมีลูกธนูทั้งหมดนะครับผมนี่ครับลูกธนูครับ20อันนะครับผมแล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าตอนใช้หอกมันใช้กี่ทีนะผมหอกนี้น่าจะประมาณ 4ทีหรือเปล่าไม่รู้นะจำไม่ได้ครับในการล่าหมูนะผมแต่ว่าพอใช้ไอ้เนี่ย ล่าหมูครับผมทุบหมู3ทีครับผม3ทีนะตายเลยครับผมซึ่งมันดีมากๆเลยครับผมมันเป็นเหมือนเป็นอุปกรณ์เฉพาะนะครับโอเคครับผมก็ พูดมาเยอะแล้วนะผมเดี๋ยวก็จะไปทำการล่ากวางล่าหมูกันเลยครับผม ตอนนี้ครับก็เหลือเนื้ออยู่8ชิ้นนะผมไปล่าเพิ่มกันครับ ไปครับผม โอเคครับผมตอนนี้นะครับก็มาถึงป่ากรีนวูดแล้วนะผมโอเคครับตอนนี้ แป๊บหนึ่งนะตัวผมมันหิวนะกินก่อน หิวน้ำอีก หิวน้ำอีก อ่ะ2ขวดไปได้ยาวไปเดี๋ยวผมจะถือเป็น ไอ้นี่ก่อนแล้วกันครับถ้าเจอหมูผมจะได้ทุบเลยนะ กวางไว้เป็นไรนะผมบอกว่ากวางมันวิ่งหนีนะไม่ทำร้ายนะครับ โอเคเก็บยาก่อน มาครับผม บ้านนี้น่าจะมีซอมบี้นะครับ ไปก่อนดีกว่าครับไปล่าหมูก่อนนะ ล่าหมูล่ากวางนะครับ อยู่ไหน ยังไงเจอหมูแล้ว ผมจะใช้กระดูกทุบหมูครับผมไม่อยากใช้ธนูนะธนูมันเปลืองลูกดอกครับผมเอาไว้ล่ากวางนะ มา โอ้โห2ตัว มาดิ2 นี่3ที1 2 3ทีครับ3ทีครับผม3ทีนะ โอเคครับผมเก็บไปเลยครับ มันเป็นอุปกรณ์เฉพาะกำจัดหมูโดยเฉพาะเลยครับผม3 ทีนะ3 ทีร่วงนะครับ ปกติจะใช้หอกนี่น่าจะประมาณ 4-5 ทีนะที่ผมเคยใช้นะครับแป๊บหนึ่ง ผมอยากใช้ธนูว่ะ เดี๋ยวหากวางก่อน เก็บยาก่อนนะเก็บยาก่อนนะ เพราะว่ายามันจำเป็นนะผมเอาไว้ คราฟยานะผม มาดิ มาดิ มา โอเคครับผมได้เนื้อกี่อันละเนื้อมา4 อันนะผม โอเคครับปั๊มยาก่อน ใช้ไปเลยครับยาผมมีหลายอันนะ โอ้ยาผมมีลื้อเลยครับ ผมคราฟยาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ เพื่อมาล่าสัตว์โดยตรงเลยนะ มีคนเข้ามาในห้องครับผม ผู้เล่นอื่นนะ ต้องระวังนะครับเผื่อเขามีธนูนะ ยิ่งเป็นพวกใส่เติมด้วยครับผม จะมีปืนนะพวกเติมจะมีปืนนะครับ ไปครับซอมบี้มาครับ ไม่อยู่ครับผม หมูมาดิครับ ไปครับผม เอ้กวางไปอยู่ไหนกันหมดวะอยากยิงธนูนะ โอเคเจอหมูหนึ่งตัวครับ มาครับ หมู เหรอหมา3 ที 3 ทีร่วง หมีครับ โอเคผมก็เจอกวางแล้วนะครับผมนี่นะ มาครับลองใช้ธนูดูครับว่าจะยิงทีเดียวเปล่าครับ อุ้ยมันย้อย เว้ยครึ่งหลอด โอเคครับผม ลองยิงหมี่ไหมอยากรู้ครับหมี่ใช้หมี่จะตายไหมครับ เฮ้ย อุ้ย โอ้โหอึดมันอึดมันอึดมันอึด อย่าครับผม อย่าลองของกับหมี่ครับอึดนะครับ นั่นไงเจอตรงแล้วเจอตรงแล้วเจอกวางแล้ว เฮ้ยทีเดียวนี่ ทีเดียวครับทีเดียวอันนี้น่าจะโดนหัว โอเคครับผมสองตัวนะสองตัวแล้ว มาครับ อุ้ยเจอแล้วครับ ตัวสามตัวสาม อุ้ย โอ้โห มันหยุดมันหยุดมันหยุด ตาย โอ้โหนึกว่าจะไม่โดนนะ ได้เนื้อมาเยอะแล้วผม มาครับตัวที่สี่ เฮดช็อต โอ้โหสมจริงจัดดูดิ ลูกธนูยังปักอยู่เลย มาครับ นู้นผมเจอตัวที่ห้าแล้ว เข้าไปใกล้ๆกว่านี้ครับ เฮดช็อต นู้นนู้นเจอตัวที่หกอยู่นู้น มาครับอีกตัวครับ เรียบร้อยทีเดียว โอ้ยโอ้ยโอ้ยโตแล้ววะ มาดิถ้าหมูอะ อุ้ยอุ้ย ไม่โอ้โห โอ้โหเนื้อลื่นๆเลยครับ โอเคครับผมไปครับกลับครับผม โอเคครับผมก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการล่าสัตว์ของผมในวันนี้นะครับผมทั้งการใช้ธนูครับผมแล้วก็การใช้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวไปอ่านก่อนนะ มันคืออะไรนะเรียกว่าอะไรนะ มันอ่านว่าโบนนะผมโบนบอลนะ มันเป็นไอ้นี่นะกระดูกนะผม เอากระดูกมาทำนะครับผม3ทีนะผมหมูตายนะใช้กระดูกบอลตี3ทีตายเลยครับผมหมูนะครับแล้วก็ สำหรับธนูนะผมข้อเสียของมันนะครับก็คือ มันค่อนข้างย้อยครับผมเวลาแล้วแบบ เราจะยิงเนี่ยเราต้องทำการกะระยะก่อนนะผมให้มันไปตกตรงกวางพอดีครับผมถ้าเราเนี่ยทำการยิงตรงตัวครับผมมันจะไม่โดนนะผมต้องทำการเผื่อหัวไว้ครับผมในการยิงธนูนะผมแต่ข้อดีของมันนะครับผมมันทำให้เราไม่ต้องวิ่งตามนะผมแล้วก็ทีเดียวจอดเลยครับผมสำหรับกวางนะครับมันเป็น อุปกรณ์สำหรับล่ากวางนะผมธนูครับแล้วก็โบนะผมเอาไว้ล่าหมูนะผม ก็ การที่จะคราฟนะครับผมก็เราต้องสร้างไอ้นี่ก่อนนะผมนี่นะ การที่จะคราฟธนูครับเราต้องมีไอ้นี่ก่อนนะผม นี่ครับแล้วก็เอา วัสดุมาใส่ครับเดี๋ยวก่อนนะครับว่ามันใช้อะไรบ้างครับผม ธนูครับก็จะใช้ไม้20 อันนะผมแล้วก็ผ้า10 อันแล้วก็ได้นะผม จำนวน3 อันนะผมต่อการผลิต1 อันนะผมแล้วก็ ไอ้นี่นะครับ กระดูกนะผม ใช้กระดูกนะผม20 อันครับแล้วก็เชือก2 อันนะครับผม โอเคครับผมสำหรับ วัตถุดิบ ในการคราฟนะครับผมก็จะประมาณนี้ครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ครับก็ต้องขอตัวจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะผมถ้าใครชอบนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะผมเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม ซึ่งคลิปนี้ครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับผมไว้เจอกันใหม่ครับ